ค่ะ ตอนนี้ป่าของเราก็ดูดีขึ้นเยอะหน่อย ผิดกับตอนมาแรกๆหญ้ารกมาก ตอนนี้ต้นไม้ของเราน่าจะโตได้ดี ปีหน้าก็คงน่าจะสูงกว่านี้เหมือนป่าข้างๆ ป่าข้างๆที่เห็นนั่นก็คือของน้า มาอยู่สวนแล้วอากาศดีมาก แล้วต่อไปอีกข้างหน้าก็น่าจะดีมากกว่านี้ เพราะต้นไม้โตกว่านี้เป็นร่มเงาเย็นสบาย ปลูกผสมผสานกันค่ะ หลายๆชนิด เหมือนที่ท่านอื่นๆดูตามที่ท่านอื่นๆปลูกมา เรามาทดลองปลูกของเราบ้างว่าจะเป็นอย่างไร เขียวๆนะครับ นั่นสวยงามมากของน้าของเราก็สวย